สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง BMW G310 GS นะครับ ว่าทำไมไม่เป็นที่นิยม ย้อนกลับไปในปี 2016 ในงาน EICMA Show BMW ได้เปิดตัว G Series ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์ 1 สูบ 2 รุ่น คือ G310R และ G310GS ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ใช้พื้นฐานเดียวกัน ในปี 2018 BMW ได้นำ G310GS เข้ามาทำตลาดด้วยราคาเริ่มต้น 219,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับเจ้า CB500X จากค่าย Honda ในด้านเครื่องยนต์นะครับ ใช้เครื่องยนต์แบบสูบเดี่ยว 313 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ วางกลับหัว 180 องศา ให้กำลังสูงสุดที่ 34 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 28 นิวตันเมตร ถ้าสังเกตจากรูปนะครับ จะเห็นว่าเสื้อสูบจะวางต่างจากค่ายอื่นนะครับ ซึ่งจะวางเอียงไปทางด้านหลังนะครับ คล้ายๆสูบ V ของ Ducati นะครับ แต่ว่าจะมีแค่สูบเดียวนะครับ ต่อมาในปี 2021 นะครับ มีการปรับโฉมใหม่นะครับ โดยการเปลี่ยนไฟหน้านะครับ จากเป็นหลอดธรรมดามาเป็นหลอด LED ไฟเลี้ยวนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นหลอด LED นะครับ ก็ทำให้มีหน้าตาทันสมัยน่าใช้งานขึ้นนะครับ แต่ว่าก็มีการอัพราคาขึ้นไปอีกนะครับ เป็น 285,000 นะครับ ซึ่งเป็นราคาเริ่มต้น เราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่าง BMW G310 GS นะครับ กับ Honda NX 500 นะครับ ในด้านเครื่องยนต์นะครับ ผมให้ทางด้าน Honda ชนะไปนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง Parallel Twin นะครับ 2 สูบ 471 cc นะครับ ส่วนของ BMW G310 GS นะครับ จะเป็นเครื่อง 313 cc 1 สูบเท่านั้นครับ ในด้านระบบกันสะเทือนนะครับ ด้านหน้าเป็น Telescopic Upside Down เหมือนกันนะครับ ด้านหลังเป็น Monoshock เหมือนกันนะครับ ก็คือโช้คเดี่ยวนะครับ อันนี้ให้เสมอกันนะครับ ส่วนด้านเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเหมือนกันครับ ด้านนี้ก็ให้เสมอกันนะครับ ส่วนเรื่องของยางนะครับ ขนาดยางไซส์ของล้อหน้าทั้ง 2 รุ่นจะเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ เท่ากัน ส่วนล้อหลังเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ แต่ว่าทางด้าน Honda ให้ขนาดยางมาใหญ่กว่านะครับ เป็นไซส์ 160 นะครับ ด้านหลัง ส่วน BMW ด้านหลัง 150 นะครับ ก็คงจะตาม CC นะครับ ตามกำลังเครื่องนะครับ อันนี้ผมให้ทางด้าน Honda แล้วกันนะครับ ด้านเบรกนะครับของ Honda NX 500 นะครับจะได้เป็นดิสเบรกคู่นะครับขนาด 296 มิลลิเมตรนะครับสำหรับล้อหน้านะครับส่วนของ BMW นะครับจะได้เป็นดิสเดี่ยวนะครับในล้อหน้านะครับขนาด 300 มิลนะครับซึ่งเบรกของ BMW นะครับจะเป็นของเจจวนนะครับซึ่งเจจวนเนี่ยจะเป็นเบรกที่ส่วนใหญ่จะติดรถที่ผลิตในอินเดียมานะครับถึงจะบอกว่ามันอาจจะเป็นค่ายลูกของ Brembo ก็ตามนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นขนาด 240 มิลเท่ากันนะครับส่วนราคานะครับราคาผมให้ NX 500 ชนะนะครับเพราะว่า ทำราคาได้ ต่ำกว่านะครับ200ไม่ใช่200 227,900 บาทนะครับส่วน BMW อยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมถึงรายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องรายละเอียด ต่ออีกนิดนึงนะครับ โอเคครับเราจะมาวิเคราะห์นะครับว่าทำไม G310GS มัน ขายไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับที่ขายในไทยประมาณปี 2018 นะครับ ตอนนั้นราคาอยู่ที่ 219,000 บาทนะครับซึ่งก็ชนกับ CB500X นะครับซึ่ง ตอนนั้นผมซื้อประมาณปี 2017 นะครับอยู่ที่ 225,000 บาทนะครับก็ 310 GS ถูกกว่านิดหน่อยนะครับออกมาทีหลังด้วยนะครับแต่ว่ารถในยุคนั้นเริ่มเป็นไฟ LED แล้วนะครับแต่ไอ้ตัว 310 GS ที่เอาเข้ามายังเป็นไฟหลอดธรรมดาอยู่เลยนะครับมันก็เลยดูหน้าตาไม่ค่อยทันสมัยจำได้เลยว่าตอนนั้นขี่ ไปกับเพื่อนแล้วไปเจออยู่ บนถนนคันหนึ่งนะครับคิดว่าเป็นรถจีนนะครับพอแซงไปข้างๆอ้าวเป็น BM G310 GS นะครับซึ่งไฟท้ายตอนนั้นมันคล้ายๆกับไอ้ตัว 1,200 เลยนะครับแต่ว่าด้านหน้ามันยังดูแบบ ธรรมดานะครับทีนี้พอมาปี 2021 นะครับมีการปรับโฉมนะครับซึ่งผมว่าโฉมนี้เนี่ยหน้าตาดูดีทีเดียวนะครับแต่ว่าด้วย ราคานะครับที่ ค่อนข้างสูงนะครับ 285,000 ส่วน ในเรื่องของ รถมือ2นะครับซึ่ง 310 GS เนี่ยผมเห็นขายกันอยู่ประมาณแสนต้นๆหรือประมาณ 7-8 หมื่นก็มีนะครับแต่ว่าคนเล่นค่อนข้างน้อยเลยเพราะว่า ด้วยค่า service นะครับค่า maintenance ต่างๆค่อนข้างสูงนะครับของ BM รวมถึงอะไหล่ต่างๆนะครับราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็เลยทำให้คนไปเล่นรถญี่ปุ่นมากกว่านะครับอันนี้ยังไม่รวมถึง หลังจาก อัปเกรดไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับเป็น LED แล้วนะครับแต่ว่าตัวของเรือนไมล์นะครับถ้าเทียบกับ NX 500 นะครับ ซึ่ง NX 500 นี่เป็นจอ TFT ไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัว 310 GS ยังเป็นจอแบบเก่าอยู่นะครับ ก็เลยทำให้มันไม่น่าสนใจนะครับ ถึงรูปทรงมันจะสวยนะครับ น่าขี่ แต่ว่าด้วยเรื่องของออปชันต่างๆที่เขาตัด นะครับ คาดว่าน่าจะตัดออกนะครับ เพื่อลดต้นทุน แล้วก็เครื่องยนต์นะครับที่ CC ไม่เยอะนะครับ ก็เลยทำให้ ขายไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะมือ 2 ถ้าเอามา maintenance นะครับ ก็ ถ้าเข้าศูนย์ก็ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็เลยทำให้ มือ 2 ก็ยังขายยากนะครับ ส่วนตัวเคยขี่ตัว G310R มาจริงๆมันเป็นรถที่เหมาะกับใช้ในเมืองมากกว่านะครับสำหรับคลาส 300 ของ BM นะครับ ก็ขี่ดีครับ ตัวรถเบานะครับ แต่ว่า กำลังก็ตาม CC นะครับ แล้วก็ราคามันไปคนละทางกันหน่อยนะครับ ราคาสูงแต่ว่า รถมัน CC น้อยนะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นค่ายพรีเมียมก็ตามนะครับสำหรับผมก็วิเคราะห์ว่า ด้วยเรื่องของราคาและค่า maintenance นะครับทำให้มันขาย ไม่ค่อยดีนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัดไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ